ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ ขอบคุณจริงๆที่ร่วมกันสนับสนุนกิจกรรมของ พีททีวี ปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อนใช้ได้กับทุกพืชฉีดไปได้เลยนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพ ใช้แล้วได้ผล โอ้โหเอาว่าสุดยอดเลยนะครับฉีดไปใน3วันแรกเนี่ย เห็นผล ใบนี้เขียว พอ7วันผ่านไป งามครับงามจริงๆฉีดได้ก็ช่วงนี้ฝนตกใหม่ๆรีบเร่งฉีดปุ๋ยเลยนะครับฉีดปุ๋ยฉีดฮอร์โมนนี่แหละครับมันจะได้ไปดึงปุ๋ยที่ค้างอยู่ในดินมาหลายสิบปีเนิ่นนานเลยทีเดียวมาเป็นอาหารปุ๋ย ทำให้ปุ๋ยท่าน พืชผลผลิตจะได้งอกเงยงอกงาม ได้มีสตุ้งตะตังใช้เก็บหอมรอมริบกันไว้นะครับเพราะตอนนี้ <laughs> แรมเลยครับพี่น้องครับหลายคนไม่ต้องรอหวยรอเบอร์แล้วครับ ปลูกพืชฟักแฟงแตงกวามะม่วงอะไรต่างๆเหล่านี้มะม่วงหิมพานต์ก็ขายยอดขายใบใบมะกรูดใบมะนาวนะครับ ตะไคร้ที่ทำเครื่องแกงต้มยำดีจริงๆครับนะครับนาข้องนาข้าวไม่ต้องพูดถึงนะครับดอกไม้พืชผักสวนครัวรั้วกินได้ดอกไม้ที่ท่านประดับตกแต่งไว้ในบ้านเอามาฉีดเลยครับใบจะสวยใบโต พี่น้องที่เคารพครับเมื่อวานวันนี้ แต่ละคนเตรียมเนื้อเตรียมตัวที่จะรับตรุษจีนครับพรุ่งนี้จะเป็นวันไหว้เจ้า ไม่รู้แล้วครับใครจะไหว้เจ้าไม่ไหว้เจ้าก็ไม่ว่ากันแล้วครับแต่ตอนนี้หลายคนอกสั่นขวัญแขวนหาพระหาเจ้ากันเหลือเกินแล้วละครับ บางคนก็ หวีผมอยู่ดีๆเขาเปลี่ยนข้างเปลี่ยนตรงเขาเรียก เปลี่ยน การแสกหวีผมเนี่ย แสกผมเนี่ย จากซ้ายมาขวามาขวามาซ้ายหรือเสยผมก็ว่าไปเลยอย่างผมนะครับผมรำคาญ ลุงตู่แก กะจะเลียนแบบผมนะครับผมให้ลูกให้เมียซื้อแบตเตอรี่มาอันนึงครับ700-800 บาท ไถอย่างเดียวครับไถ <laughs> ไอ้ไว้อย่างเงี้ยนะครับประชดประชันนะครับทำรงวินัย <laughs> ทำรงวินัยนะครับ โควิดด้วยอะไรด้วยก็ไปร้าน barber ก็ยุ่งยากนะครับโกนหนวดบ้างโกนเคราได้บ้างวุ่นไปหมดก็เกรงใจเขาซื้อแบตเตอรี่ให้ลูกเมียมาช่วยกันไถทีเดียวพี่น้องที่เคารพครับลุงตู่แก แสกผมทรงใหม่นะครับหวีผมทรงใหม่ไม่รอดแล้วครับ ผมเห็นบริบทเห็นผู้คน ที่ห้อมล้อมลุงตู่ลุงป้อมเอาเป็นว่าไอ้ตู่ไอ้ป้อมไอ้ป๊อกนี่นะครับ มันเลวได้ใจอ่ะผมว่าอย่างนี้นะกันเลวไหมล่ะครับพี่น้องที่เคารพครับผมจะตั้งคำถามพี่น้องเลวไหมล่ะครับดูดิครับ ขบวนการต่างๆเขาผ่าน รัฐสภามาเรียบร้อยทุกวี่ทุกอย่าง <laughs> ได้เห็นชาติเห็นเช่นกันเรียบร้อยเลยแหละครับสสพลังประชารัฐ ไม่ใช่พรรคเดียวแล้วครับสสพรรคร่วมรัฐบาลก็ร่วมขยิบตาด้วยนะครับ โดยเฉพาะพรรคเก่าพรรคแก่พรรคอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ร่วมกันขยิบตาแต่ว่าบังเอิญยังอายประชาชนอยู่แต่พลังประชารัฐมันไม่อายกูไม่เกี่ยว นับภาษาอะไรกับเรื่องแค่นี้ คดียาเสพติดกูก็พัวพันมาแล้วเยอะแยะไปหมด หลายข่าวแว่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 วมาเนี่ย ไปตบทรัพย์เอาบ้านไอ้โป้ไอ้เสียโป้มาหลายกิโลแล้ว ใช้ตำรวจใช้คนนั้นคนนี้ไปตบทรัพย์ พวกวงการบ่อนวงการพนัน โอ้เละเทอะปราบบ่อนปราบอะไรก็คนข้างกายนายกก็ตั้งบ่อนเจ้าของบ่อนอยู่กลางกรุงเทพมหานครไม่ยิ่งกว่าเลยครับอย่าไปพูดถึงเลยครับ ไอ้เรื่องนั้นเรื่องเล็กๆแต่เรื่องใหญ่ๆนี่โหมันจะสร้าง ชุลมุนชุลเก ความชิบหายมันจะเกิดขึ้น กูไม่เกี่ยวประชาชนจะยังไงกูไม่สน กูเอาใจนายกูจ้องให้นายกูอยู่ในอำนาจไปนานๆทน 20-30 ปีว่าไป เมื่อวานซืนวันนี้ นู่นไอ้มินออนไลน์ทหารของพม่าทหารเผด็จการเขียนจดหมายน้อย มาชี้แจงกับพี่ใหญ่ลุงตู่ไอ้ตู่โอ้โหมึงจะชี้แจงกันทำบ้าอะไรนี่ประเทศไทยก็กำลังเริ่มจะไม่ได้ผมก็บอกไว้ตั้งแต่เนิ่นนานมาแล้วกับไอ้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่จะแก้ก็ไม่แก้กันอยู่เนี่ยนะครับไม่ใช่เขาว่าเขายื้อหรอกครับเขาไม่ได้ยื้อเขาไม่ต้องการให้แก้ เขาไม่ให้แก้ ก็ไอ้พวกหน้าเสงเคร่งไอ้พวกหน้าโอ้ย หน้าขยะแขยงอ่ะหน้าตามันอ่ะดูสิครับ ฟันมันแต่ละซี่แต่ละโอ้ย เลอะเทอะไอ้พวกเนี้ย <laughs> ยื่นศาลรัฐธรรมนูญผมว่า นี่ประชาชนเขารอคานคาดหวังโอ้พวกมึงต้องการให้เกิดเหตุแบบพม่าใช่ไหมโอ้ได้ไม่มีปัญหา <laughs> ถ้ามึงคิดว่ามึงยังเลวกันไม่พอก็ รอดูพี่น้องที่เคารพครับเมื่อวานผมได้พูดได้เกริ่นได้นำไปนะครับว่าหลายครั้งหลายทางหลายอย่างบอกกันตรงๆมันท้อๆครับแต่ไม่เคยถอยครับพี่น้องครับไม่เคยถอยผมก็ยังพูดไม่หมดพูดไปถึงพาดพิงไปถึงคนที่อยู่ข้างนอก เมืองนอกเมืองนาหลบลี้หนีภัยไปเพราะว่าตอนนี้โจรมันอยู่ในบ้าน มันเอางูเห่าไปแล้วได้หลายตัวด้วยอยู่ในบ้านกองกันปะลุงปะนังตอนนี้กำลังรอเรียกเทศบาลมาครับมาไล่หนูไล่แมวไล่งูไล่อะไรแต่ว่า ไอ้พวกสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันไล่ได้ครับแต่โจรนี่ไล่ยากครับ หลายคนบอกไอ้หมูก็ให้มันคุณยิ่งลักษณ์อะเอาอย่างเงี้ยผมบอกผมไม่ยอมเป็นขี้ข้าเป็นทาสของตระกูลชินหรอก จะเป็นจะตายกันไปแต่กูไม่เป็นจริงๆ ไม่สนหรอกครับ แต่วันใดผมถึงบอกว่าใกล้ๆผมบอกผมไม่ได้คุยกับนายกยิ่งลักษณ์เลยไม่ได้คุยแต่ผมได้ซึมซับมาจากคนข้างกายของท่านนายกยิ่งลักษณ์ ที่เขาติดต่อสื่อความกันอยู่นะครับ ถามสารทุกข์สุขดิบลูกเต้าเป็นยังไงได้เรียนหนังสือหรือไม่แล้วก็ว่ากันไปแล้วครับตามภาษาผู้หญิงเพศแม่นะฮะเขาต้องห่วงบ้านห่วงลูกห่วงผัวห่วงอะไรก็ธรรมดาแล้วครับเป็นเรื่องปุถุชนแต่บางคนก็บอกเอ้ยหมู <laughs> ผมในนิสัยผมเนี่ยไม่ใช่นิสัยแบบทหารเลวๆเป็นทหารเลวที่ไปกระตุกกระโปรงผู้หญิงและยึดอำนาจเขานี่ยังโชคดีมันยังมีความเป็นมนุษย์ไม่ใช่เหนือกว่าสัตว์อยู่หน่อยตรงที่มันไม่ปู้ยี่ปู้ยำผู้นำประเทศผู้หญิงไปด้วย <laughs> มันบอกโอ้โห ผมบอกว่านายกปูเนี่ยไม่ใช่จะกลับมาในวันนี้สองวันนี้หรอกครับไม่ใช่ แต่ให้พี่น้องได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ เตรียมตัวเตรียมใจไว้ ไม่กี่นานเนี่ยนะครับบ้านเมืองมันไม่มีโจรแล้วเนี่ย เขากลับมาได้พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็เวลานี้จะกลับมาได้ยังไงล่ะครับก็โจรมันเขียนกฎโจรขึ้นมาเอง กฎโจรเนี่ยถ้าเปรียบเทียบบ้านเมืองก็เรียกกฎหมายก็กฎหมายเถื่อนกฎหมายโจรมันนึกจะอะไรมันก็จับของเข้าขังคุกกันหมดแล้วครับมันไม่สนไม่แคร์ นี่คือสิ่งแล้วใครมันจะโง่กลับมาตอนนี้ให้มาติดคุกโจรล่ะครับ ใครมันจะโง่ให้มึง โธ่ไอ้บ้า พูดให้มึง เสียวสันหลังเล่นไปอย่างนั้นแหละครับคดีกระดาไปเถอะอีกไม่กี่นานนี่แหละครับพี่น้องที่เคารพครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ย ก็ได้เห็น อากับกริยาผู้คนในแวดวงรัฐบาลผู้มีอำนาจเรืองอำนาจเถลิงอำนาจกันอยู่นะครับ กินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนกันแล้วครับ พอผมพูดไปเมื่อวานว่าโอ้แสดงไอ้หมูมันได้ข่าวเชิงลึกมาว่านายกปูแกเตรียมพร้อมเตรียมสับมาอยู่แถวริมชายแดนตะเข็บประเทศไทยนี่แหละครับ จะส่งข้าวส่งน้ำมาให้กระบวนการเคลื่อนไหวไปในประเทศ คู่ขนานไปกับประเทศพม่าของขบวนการประชาธิปไตยในพม่า มันนอนไม่หลับและนายกปูก็พร้อมจะโฉบเฉี่ยวบินเข้ามาในประเทศแล้วก็มาร่วมวง กับพี่น้องประชาชนกลางประเทศไทย มันตกใจครับผมบอกไม่ใช่ขนาดนั้นนี่พวกมึงเนี่ยโอ้ ก็ใช่ที่ครับเวลานี้ ใช่ถูกต้องไม่เถียงเวลานี้พลังมวลชนทั้งหลายทั้งปวงส่วนมากอ่อนแอ รวมถึงตัวผมด้วย พระสงฆ์องค์เจ้าอ่อนแอกันไปหมดแล้วครับเพราะอะไรล่ะครับเพราะเศรษฐกิจ พวกมึงผู้ยี่ผู้ยำไงไอ้บ้า นี่แหละครับผมถึงบอกว่าเลวพอไหม เลวยังไม่พอกันอีกเหรอ จะสร้างปัญหานี่ประชาชนไม่ได้สร้างอะไรขึ้นมาเลย หลายคนในพวกสลงสลิมโทรทัศน์เปิดใหม่บางช่องโอ้โหมันบอกว่าเวลานี้ประเทศไทยมีนายกมาจากการเลือกตั้งเลือกตั้งพ่องดิ ไอ้บ้า เรียนจบมาถึงขั้นสูงสุดของทางวิชาการทางการศึกษา เป็นถึงด็อกเตอร์และยังมา พูดได้เต็มปากเต็มคำประเทศไทยมีสิทธิเสรีภาพมีอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะกันไปหมด ไอ้ป้า มึงได้อะไรก็มาตัง ฮะใครมา ประเคนใครมาประเคน อวัยวะบางส่วนเบื้องล่าง เข้าทวารมึงหรือเปล่าไอ้ด็อกเตอร์ไอ้บ้า ทะลึ่ง เรียนจบด็อกเตอร์ยังไม่รู้หมูรู้จ่ารู้เหนือรู้ใต้หรือไงวะ ว่าเอาไว้อวัยวะเพศหญิงอวัยวะเพศชายเนี่ยเขาไว้ปัสสาวะ เอาไว้ฉี่ ปากเอาไว้พูดจมูกเอาไว้ใจเอาไว้หายใจหูก็เอาไว้ฟังตาก็เอาไว้ดู ไอ้ก้นไอ้ตูดเนี่ยเขาไว้ถ่ายสิ่งสกปรกโสโครก ไอ้ป้ามึงยังไม่รู้แล้วมึงยังมาบอกประชาที่ไปไอ้แก่ไอ้เลอะเทอะไอ้กระเทยหัวล้านใส่วิกอะ เลอะเทอะ แล้วด่าเสื้อแดง สาเสียเสียมึงด่าไปดิ มึงด่าไป โธ่ลูกพี่มึงดีนั่นใช่ไหมอีกไม่กี่วันเนี่ยไอ้กำนันเนี่ยจะติดคุกอยู่ จะเข้าคุกอยู่หนู ปลายเดือนนี้แล้วมั้ง ใกล้ๆกันแล้วนี่ไอ้เจ้าของสถานีพวกมึงที่เปิดใหม่เนี่ยไอ้บ้านั่นก็โอ้โหตามันคบได้ที่ไหนแล้วครับ ด่าพี่น้องเสื้อดงเสื้อแดงเอาด่านักเรียนนิสิตนักศึกษาผมบอกไม่รู้แล้วครับวันนี้นะครับ 5 โมงเย็นน้องๆหนูๆเด็กๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาเขา พร้อมใจกันไปอีกนะครับ ไม่รู้ม็อบเป็นยังไงเอา กระทะหม้อไหกะโหลกกะลงกะลาไปตีกันโป้งปังโป้งปังแถวไหนผมไม่รู้แต่ให้มีน้องออกกันไปเยอะๆเพราะเด็กมันเรียกกันแป๊บเดียว จริงๆไม่ได้พูดเล่น มันเจียมอย่าประนามหยามเหยียบไอ้พวกนั้นมันเลวเลวผมเลยตั้งคำถามพี่น้องไอ้พวกที่ ไม่ใช่ยื้อแล้วมันไม่ต้องการให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ มันเลวมากพอไหมล่ะครับมีองคาพยพใหม่มีโห มีโทรทัศน์ช่องใหม่มาช่วยกันโอ้ประคับประคองประโคมโหมข่าวโอ้โหเด็กนักเรียนมันชั่วเด็กนักเรียนมันเลว รุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นแม่มัน ที่ไปเดินเก็บเงินเขาแถวถนนลาดดำเนินมันไม่เลวกว่าเลยไปแล้ว มันไม่เลวกว่าเลยไอ้กำนันน่ะไอ้พวกมึงน่ะไม่เลวกว่าเลย ขนาดพวกมึงเองยังพูดเลยสสราชบุรีบอกไอ้พวกที่ประเทศชาติชิบหายมาก็เพราะไอ้พวกปิดสนามบินนี่แหละ นี่สสราชบุรีผู้หญิงอ่ะเขาพูดเองเลย พวกมึง เลวบ้างไหมเนี่ยเลวบ้างไหม ถามจริงๆ ก็ไม่รู้แล้วครับอย่างว่าไปโทษเขาไม่ได้แล้วครับไอ้พวกนี้มันสตุ้งสตังมัน สติสตังอะไรมันไม่อยู่กับเนื้อตัวมันไม่ครบตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับเพราะมันไม่รู้เลย อันไหนอวัยวะส่วนไหนของร่างกายใช้อะไรเป็นอะไร ปากเอาไว้พูดไว้กินข้าวไว้ดื่มน้ำมันยังไม่รู้เลยอวัยวะเพศเนี่ย ไว้ฉี่ไว้ปัสสาวะมันยังไม่รู้เลย โธ่เดรัจฉานหรือเปล่าเดเลวหรือเปล่าไม่รู้นะครับมันยังไม่ทราบเลยว่า ก้นเนี่ยทวารหนักเนี่ย ก็เอาไว้อึไว้ถ่ายอุจจาระไอ้บ้า